จะทำยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ วางใจได้กับ SECOM ระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร ที่เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบความผิดปกติ จะส่งสัญญาณเตือนไปที่ศูนย์ควบคุมทันที เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ และแจ้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการฉุกเฉินในพื้นที่ออกระงับเหตุ เป็นการผสมผสานการทำงานของระบบรักษาความปลอดภัยแบบมืออาชีพ รวมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอย่างรวดเร็ว ช่วยลดความเสี่ยงและการสูญเสียลงได้ เปลี่ยนทุกตารางนิ้วให้เป็นพื้นที่สีแดงสำหรับผู้ร้าย SECOM ครบวงจร มั่นใจ ปลอดภัยทุกเวลา โทร 02-685-3990